月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิกเช่นเคยนะ คราวนี้จะเป็นนิยายเรื่องอร่อยล้นวังนิยาย feel good ที่มีแต่แมวเต็มเรื่องค่ะ มีสามเล่มจบนะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มหนึ่งนะ เรื่องย่อมีประมาณว่าซูวี่เชฟอาหารทะเลที่อยู่ๆก็เกิดทะลุมิติ เข้ามาอยู่ในร่างของคุณชายน้อยตระกูลขุนนางตกยาก ทั้งถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายทารุณ ทำให้ซูวี่ต้องงัดเอาฝีมือในการทำอาหารออกมาใช้ เพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่เมื่อได้พบกับเจ้าแมวน้อย ที่เหมือนจะไม่ใช่แมวธรรมดา ชีวิตวันๆของซูวี่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อันหงเชอร์ก็คือเป็นพระเอกนะคะ เป็นฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ซูวี่นายเอกเชฟอาหารอยู่ๆก็ข้ามมิติมายุคต้าอันเป็นคุณชายตกอับ คิดว่าเป็นลูกอนุด้วยค่ะ ก็เลยผันตัวมาเป็นคนขายปลาเพื่อหาเลี้ยงชีพ จนเจอเข้ากับแมวน้อยขนสีทองปุกปุย พระเอกนั่นเอง ซูอี้เห็นว่าน่ารักก็เลยเอามาเลี้ยงดู ตกเป็นทาสแมวฝ่าบาทโดยไม่รู้ตัว พระเอกเป็นฮ่องเต้ แล้วทั้งราชวงศ์เป็นแมวหมด และเพราะมีสายเลือดพิเศษ เป็นสัตว์เทวะตั้งแต่บรรพกาลแต่แต่แต่อ่านไปก็จะรู้ค่ะว่าตอนแต่งหรือฮองเฮาเนี่ยเข้าราชวงศ์ก็ต้องทำพันธสัญญาเลือดค่ะว่าความลับเรื่องราชวงศ์แมวห้ามเผยแพร่ พระเอกทั้งหน้าฟัดหน้าหมั่นไส้ติดใจรสมือซูวี่ก็แวะเวียนมาหาบ่อยๆทำเหมือนฝืนใจยอมรับซูวี่เป็นทาสฟูวี่ขายดีขึ้นเรื่อยๆก็คิดว่าพระเอกเป็นแมวนำโชค แทนที่จะมีนางกวักเอาแมวฝ่าบาทมากวักแทน แต่ไม่ทันไรก็ต้องเข้าวัง ไปคัดตัวเป็นสนมตามกฎ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เมื่ออายุถึงเกณฑ์ก็ต้องคัดตัวทุกคน ซูวี่ก็ไปแบบชิวๆนะคะ โชว์แล่ปลาคิดว่ายังไงก็ตกรอบแน่นอน เพราะไม่เคยมีสนมชาย แต่ผิดคาดจ้า อีพระเอกในร่างแมวนั้น นางเฉิดบอกเป็นตัวแทนฮ่องเต้ ซูวี่เลยถูกเลือกเป็นสนมชายคนแรกในยุคประวัติศาสตร์ไปแบบงงๆ พอเข้าวัง พระเอกก็ติดซูวี่มาทั้งร่างคนร่างแมว แน่ล่ะ มีคนทำกับข้าวกับปลาให้กินอร่อยแบบนี้ ต้องเกาะติดเป็นธรรมดา จะร่างแมวร่างไหนก็สิงซูวี่ได้ก็จะสิงไปเลย พระเอกแมวไม่เคยพลิกป้ายเลือกสนม ก็มาหาซูวี่ตั้งแต่คืนแรกที่เข้าวังเลย และต่อให้พลิกป้ายได้สนมอื่น จะก็จะมาหาซูวี่คนเดียวเหมือนเดิม อยู่ดีนะคะ ก็จะมาให้ซูวี่อาบน้ำให้ อาบเสร็จก็ต้องขึ้นคุมเตียงด้วยเนาะ ในร่างคนนี่แหละ สั่งให้อุ้มก็ต้องอุ้ม เป็นทาสแมวก็ลำบากแบบนี้แหละ ในชีวิตจริงลำบากก็ต้องปฏิบัติพัดวี ในนิยายก็ต้อง ดูแลทาสแมว ดูแลแมวอย่างนี้แหละ คือร่างฮ่องเต้ตอนเป็นคนมันก็หนักอะเนาะหนักชนิดว่าช่างกล้าสั่งอุ้มนี่ร่างแมวพอว่าเอาร่างคนมาให้ซูให้ให้อุ้มนะคะซูวี่เนี่ย เออใครชอบแมวทาสแมวห้ามพลาดนะแด่บรรดาพระญาติแมวขายขำเก่งมากมันก็ฟีลกู๊ดมากจริงๆค่ะแต่ตีกันทีก็ใช้ร่างแมวมาฟัดกันว่าใครจะชนะเวลาซูวี่ทำอาหารเกี่ยวกับปลาบรรดาพระญาติแมวก็จะน้ำตาไหลใช้ร่างแมวค่อยๆมาอ้อนขอปลาหอมกิน เขาทำงานกันเป็นทีมจริงๆเวลาแมวอ้อนนะคะก็ชอบมาพันแข้งพันขานี่ระดับฮองเต้แมวกับพระญาติก็ต้องมีแบบชั้นเชิงอะค่ะขอกินไประแวงไปพระเอกไปด้วยเพราะห่วงเมียมากทั้งขำทั้งเอ็นดูพระปิตุลางี้ปลาอ่องงี้เหล่าเสด็จอางี้แพ้รสมือของซูวี่ทั้งหมดแล้วมาขอกินในร่างแมวพอซูวี่รู้ความจริงอยากจะฟัดมากก็ต้องอดทนไว้บรรดาพระญาติแมวหน้าจกพุงหน้าฟัดทุกตัวจริงๆแล้วฟัดไม่ได้ด้วยค่ะพระเอกขี้หึงมากในโมเมนต์พระนายดีต่อใจมีเลี้ยงลูกแมวนะคะไว้เป็นทาสด้วยได้โมเมนต์ที่มีลูกกวนๆมาคอย support พ่อแม่แต่อ้อนแม่นะพระเอกสายหลงเมียสายเขียวธงเขียวสนิทเลยค่ะแต่ก็ดันหลงตัวเองมากกว่าขำเวลาคิดเองเออเองนะว่าซูวี่คลั่งไคล้ตัวเองมากคลั่งรักฮ่องเต้แมวขาดแมวไม่ได้ซูวี่ก็จะอยู่ไม่ได้แต่จริงๆพระเอกนั่นแหละที่คลั่งซูวี่มากใช้ร่างแมวแม่แอบดูเขาว่าซูวี่ทำอะไรอยู่บ้างเป็นยังไงบ้างแน่มีหลายร่างใช้ใช้มันซะให้คุ้มแต่ฮ่องเต้แมวก็โป๊แตกดันจามจนเขารู้ตัวหลอกให้ซูวี่ทำสัญญาเลือดโดยใช้เลือดจากปลายลิ้นมันคล้ายๆเออเรื่องจากค่ายเดียวกันนะที่มีแบบแปดเล่มจบอะเวลาที่จะยืมพลังเวทก็ต้องจูบปากกันใช่ไหมแล้วจูบกันบ่อยจนชาวบ้านเขาอายจะดูอะแต่สองคนนั้นอายไหมไม่อายค่ะหน้าด้านหน้าหนาหน้าทนพอกันเลยทำต่อหน้าชาวบ้านให้เห็นกันจะจับไปเลยเขาก็บอกนะว่าเออมันเป็นวิธีการยืมพลังแต่ว่าการยืมพลังอ่ะมีเยอะนะเช่นแปะมือก็ใช้ได้แต่ในแต่นี่ใช้ปากจูบยืมพลังอ่ะทุกคนคนจะยืมจริงหรือมีเรื่องแอบแฝงนะแฝงคนเดียวว่าไม่ได้แต่นี่เต็มใจเองค่ะนายก็เลยชอบเรียกเขาว่าเออคนชุดขาวอะใสเหมือนเหล้าขาวเป็นนิยายที่อ่านแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนได้เลี้ยงแมวจริงๆอ่ะยิ่งเป็นทาสแมวแล้วน่าจะถูกใจแล้วตอนที่นักเขียนบรรยายตอนซูวี่ทำอาหารได้น่ากินมากเลยนะคะจะเมนูไหนเนี่ยก็ลอดฉ่ำๆไปเลยค่ะเป็นนิยายที่โคมนะคะ เอ็น ซี Love Scene น่ะแต่นิยายที่ดีไม่จำเป็นต้องมีแบบโจ่งแจ้งก็ได้นะลำพังแค่มีฮ่องเต้แมวกับพยาธิที่น้องแมวมาน้วยแถมทำอาหารเนี่ยมันก็ไม่ต้องมีแล้วค่ะพูดถึงเรื่องการย้อนอดีตของซูวี่ที่เข้ามาในนิมิตินี้ก็น่าจะสามเดือนแล้วนะแต่ในยุคนั้นซูวี่คือยอดเชฟชื่อดังของ ชวนเชียงโหลเนี่ยภัตตาคารอาหารเสฉวน ตอนนี้เป็นคนขายปลา แล้วก็ไม่ใช่คนขายปลาธรรมดาค่ะ เป็นลูกขุนนางนั่นเอง แต่ว่าตอนมีพ่อก็ไม่ลำบาก แต่พ่อซูอี้ตาย ก็เลยถูกลุงเอาเปรียบ คิดจะชิงบรรดาศักดิ์ ป้าสะใภ้เข้าควบคุมจวน แล้วกลั่นแกล้งซูอี้ คือเข้าขั้นยาจกเลยค่ะ ซูอี้เลยต้องขุดอาชีพเก่ามาหากินนั่นคือเชฟค่ะ ก็เลยต้องออกมาขายปลาที่ตลาด แต่เพราะว่าซูอี้มีนิสัยคุณชายรักสะอาดวาจาเป็นต่อสุภาพตลอดเวลา ก็เลยมีลูกค้าประจำแบบนี้แหละ แต่ใช่ว่าจะไม่มีคู่แข่งนะคะ เพราะว่าซูอี้หน้าตาดี อีตาคู่แข่ง ก็เลยไล่ซูอี้ไปขายตัวในหอนางโลม สมัยนี้ขายทั้งชายทั้งหญิงค่ะ อะไรทำนองนั้นแหละ แต่มีคนปากแจ๋วมาช่วยเขาว่า เจ้าว่าใครขายตัว อีตาพ่อค้าขายผักเลยว่า บอกว่าข้าไม่ได้ว่าใคร ใครเป็นก็รับไปสิ ป้าเลยพูดว่า เจ้าไปถามคนในตลาดสิว่าตอนสาวๆเหล่าเหนียงอ่ะ ข้าเคยทำอะไรมาก่อน อย่ามาตีวัวกระทบคลาด ก็ป้าเคยอยู่หอนางโลมมาก่อนไงคะ เออ พอเข้ามาบ้านใช่ไหมคะ ป้าสะใภ้อ่ะก็มาแบขอมือตัง ขอตังอ่ะ ว่าจะไปซื้อยาให้แม่ใหญ่กิน แต่ซูอี้บอกว่าแม่ใหญ่ไม่ต้องกินยาแล้ว แต่ประเด็นคือซูอี้อ่ะเป็นลูกอนุ แต่เมียหลวงไม่มีลูกก็เลยเอาลูกเมียน้อยมาเลี้ยงเป็นลูกตัวเอง ป้าสะใภ้มาเลยว่า ถ้าแม่ซูอี้ไม่ต้องกินยา เอาลาไปขายจะได้ไม่ต้องขายขี้หน้า ป้าสะใภ้แลดูหน้าด้านจังเลยค่ะ แล้วถามว่าซูอี้ยอมไหม ซูอี้ไม่ยอมนะคะ นางป้าสะใภ้คิดว่าจะข่มซูอี้ได้ก็ได้ใจ ซูอี้เลยบอกว่าเอาไปสิ เอาไปเลย เอาไปขายเลย ซูอี้ผมเนี่ยจะลากเกวียนไปขายหน้ากองงานราชสกุล กองงานนี้นะทำงานเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ นางก็หน้าบูดค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดซูอี้ไปขายปลาหน้าราชสกุลก็เท่ากับว่าประกาศว่าลุงข่มเหงซูอี้ ป้าสะใภ้ไม่ทำงานยังทำตัวเป็นสวะ อันนี้ก็ไม่ได้มีแต่บทนะคะ แต่อยากเติมเพราะว่ามันไส้ แล้วก็บังเอิญได้เจอแมวฝ่าบาทกลับมาด้วย ยังไม่ได้เล่นกับฝ่าบาทแมวเลยค่ะ แม่ก็เรียกไปแล้วบอกว่าฝ่าบาทในร่างแมวก็เลยด่าว่าเจ้าทาสโง่ ยังไม่ขอความเห็นจากข้า แต่ออกไปไม่ขออนุญาตข้าได้ยังไง ด่าในใจไปแต่ก็กินปลาที่เขาทำให้ แล้วมันก็อร่อยพอจะอุดปากฝ่าบาทแมวได้ไหมคะในตอนนั้นเนี่ย แล้วฝ่าบาทแมวก็ชอบนอนอ่าบนอกเสื้อเขานะคะ คือแมวทุกตัวเนี่ยชอบนอนบนอกไหมคะ มีความคิดเออด่าทาสเหมือนในนิยายเรื่องนี้ไหม คือแมวอ่ะฝ่าบาทก็ชอบนอนบนอกค่ะ คือถ้าใครเคยเลี้ยงแมวอ่ะ เวลาเรานอนอ่ะ แมวมันชอบไปนอนบนอกไหมคะนะไม่เคยเลี้ยงแมวนะไม่รู้นะ อยู่ก็คือสองคนนี้อยู่ด้วยกันเป็นเดือนแล้วแมวตัวเนี้ยแถมตั้งชื่อให้ฝ่าบาทแมวด้วยว่าเจียงจื้อ ทุกวันยังพาแมวไปขายปลาที่ตลาดอีกด้วย พอเขาย่างปลาให้กินกลางวัน ฝ่าบาทก็ว่าข้าไม่ได้หิวหรอกนะ แต่กลัวท่านเสียน้ำใจเลยช่วยกินให้ ฝ่าบาทนี่ยิ่ง แถมตอนเป็นแมวยังน้อยเก่งด้วย ยังพูดตอนอาบน้ำด้วยนะว่า ในที่สุดก็รู้จักปรนนิบัติเจิ้นอาบน้ำ ฝ่าบาทตอนเป็นแมวเนี่ยอวยตัวเองเก่งใช้ทาสเก่งแบบนี้ตลอดไหมคะ ขนาดตอนนอนนะฝ่าบาทแมวยังจ้องคอเขาด้วยนะหาว่าทาสลวนลามตัวเอง แต่ฝ่าบาทเป็นแมวไงคะ ถ้าเป็นคนใครมันจะน้อยฝ่าบาทบนเตียงแบบนี้เล่า ความสัมพันธ์ฝ่าบาทแมวกับซูวี่คืออยู่ด้วยกันตลอดเวลา ฝ่าบาทแมวเห็นตลอดว่าตั้งแต่เจอซูวี่ที่ขายปลา ณ ตอนนี้มีการอัปเกรดปลาค่ะ ปลาหมึกย่างเพิ่ม เรียกว่าทุกมุมว่าที่ชายาเลยค่ะ ก็คือรู้ทุกซอกทุกมุมของเขาเลย แต่ฝ่าบาทเก่งนะ เฝ้ากล่องเงินได้ เพราะว่าเวลาที่ซูวี่ขายของอะยุ่งยาก ได้ปลาหมึกก็ค่อยโยนเงินลงในกล่อง ก็ต้องโยนเงินลงกล่องจะเอาปลาหมึกได้ แต่มีบางคนอยากจะกินปลาหมึกก่อนแล้วยังไม่ได้โยนเงินลงไปก็เลยโดนฝ่าบาทแมวข่วน เลี้ยงแล้ว แล้วเฝ้าของเฝ้าเงินเก่งปานนี้น่าจะเอาฝ่าบาทแมวไปเฝ้าของแทนหมานะคะ ฝ่าบาทแมวดุยิ่งกว่าหมาอีก แต่ใช่ว่าฝ่าบาทแมวจะข่วนแต่คนอื่นนะ ซูวี่ทำไม่ถูกใจ ก็คือเป็นทาสแมวฝ่าบาทก็จะข่วนเหมือนกันนะ แต่พอซูอี้กลับบ้านป้าสะใภ้กำลังตบตีกับแม่ซูอี้ คือนางก็พยายามบีบให้นางยกบรรดาศักดิ์ให้ เพราะว่าซูอี้คือลูกอนุไม่สามารถสืบทอดได้ เขาว่าอย่างนั้นนะ ป้าสะใภ้มาแบมือขอเงินจากซูอี้ทุกวันเป็นค่ายา ปรากฏว่านางไม่ได้ไปซื้อยาเพราะยาที่ต้มให้แม่ซูอี้เป็นต้มกากยาซ้ำทุกวัน แม่ของซูวี่เป็นคนฉลาด อาละวาดอยู่ตั้งนานแล้ว พอลุงใหญ่มาก็เลยบอกว่า เออซูวี่ก็เลยบอกจะฟ้องผู้อาวุโสสกุลซู ผู้อาวุโสก็มาทันที ตอนแรกจะบีบให้แม่ซูวี่ตายก็จบ แต่นี่นอกจากแม่ซูวี่ไม่ตาย แล้วนางยังสู้ด้วย นางยังบอกว่าผู้อาวุโสข้าไม่เอาบรรดาศักดิ์แต่จะเอาล้านสกุลสูงสองล้านนั้น แล้วจะย้ายออกไปอยู่กับซูวี่ ลุงเลยตกลง แต่ว่าป้าสะใภ้โวยวายไม่เห็นด้วย แต่อีตาผัวนั่นยกให้ซูวี่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย คือบรรดาศักดิ์มันก็จะลดทีละขั้นทีละขั้นจนกระทั่งรุ่นสุดท้ายจะเป็นคนธรรมดานะคะ มันก็จะไม่มีประโยชน์แต่ลุงดันโง่ไม่เอาเงินจะเอาบรรดาศักดิ์ก็บอกแล้วนะคะว่าแม่ซูวี่ฉลาด ฝ่าบาทนั่งดูคนสกุลซูหยุมหัวกันค่ะ ฝ่าบาทแมวคิดแต่จะเลื่อนขั้นให้ทาสอย่างซูวี่ตลอดเวลาเลย อย่างร้านมันใหญ่แล้วก็จะมีขนาดสองคูหาใช่ไหม ป้าสะใภ้อะดูแลมาก่อน แต่ผัวดันโง่เลือกบรรดาศักดิ์แต่ว่าว่าไปนะดูร้านมันก็ต้องเสียเงินค่าตกแต่งเยอะใช่ไหม ถามว่ามีเงินไหมมันก็มีค่ะ ก็เลยเอาฝ่าบาทแมวมาอ้อน แล้วก่อนละว่าเจียงจื้อข้าจนมาก ข้าขอยืมเงินเจ้าหน่อยได้ไหม ถ้าเจ้าให้ข้ายืม จะยอมเป็นทาสเจ้าตลอดชีวิต คือซูวี่ก็เลยขายแบบ เออ ขายขอเออขายร้านสกุลซูสองร้านนั้นไป แล้วก็เอามาลงทุนเปิดร้านแบบ เปิดร้านขายปลา เปิดร้านย่างปลา เปิดร้านขายย่างปลาหมึกอะไรทำนองนั้นน่ะ แล้วฝ่าบาทแมวก็เอาแผ่นทองมาให้ ไม่ได้อยากเป็นทาสแมวก็ต้องเป็นค่ะทุกคน เจ้าอ๋องติดเงินซูวี่อยู่เลย แต่แต่แต่ไม่ใช่ฝ่าบาทแมวแมวอยากจะยุมหัวทาสโง่ แม่ของซูวี่บอกเรื่องการคัดเลือกใหญ่ให้ในวังเนี่ยให้ซูวี่ฟัง ซูวี่ก็เฉยๆนะคะ แต่คนตื่นเต้นคือฝ่าบาทแมวค่ะ ขนฟูหางตั้งเลยจ้า แต่คืนนี้มันพิเศษหน่อยตรงที่ซูวี่ไม่ได้นอนกับฝ่าบาทในร่างแมว แต่เป็นซูวี่นอนกับฝ่าบาทในร่างจริงเลย แหม อันนี้คือแบบ นอนด้วยกันตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสนมกันเลยนะเออแต่ซูอี้เขาไม่รู้นะคะว่าฝ่าบาทมานอนด้วยเขามีการพิจารณาซูอี้ตอนหลับด้วยนะว่าทาสโง่งมจะนอนแบบนี้อัปลักษณ์เสียจริงในสายตาฝ่าบาทแมวคนล้วนต่ำต้อยและเป็นทาสแมวตื่นเช้ามาฝ่าบาทยังน้อยไม่ยอมลุกซูอี้เลยบอกว่าถ้านอนตื่นสายได้ก็ดีสิฝ่าบาทแมวเลยบอกว่าปรนนิบัติเจิ้นให้ดีอยากได้อะไรก็พูดมาเลยฝ่าบาทสายเปนะเนี่ยสุดท้ายซูวี่ก็เลยไปหาเจ้าอ๋องเจ้าอ๋องเป็นน้องชายของฝ่าบาทแมวเจ้าอ๋องที่ซูวี่ไปหาคือเจ้าอ๋องติดปลาติดค่าปลาหมึกซูวี่ก็เลยไปเชิญเจ้าอ๋องมาเป็นนายทุนให้พอไปวังเจ้าอ๋องเจ้าอ๋องเจอฝ่าบาทแมวเลยบอกว่าเออตัวเองก็รู้จักแถมสนิทกับแมวตัวนี้มากซูวี่อยากจะให้เจ้าอ๋องเป็นนายทุนให้เจ้าอ๋องว่าลงทุนมันลงทุนได้แต่ว่าร้านอาหารแบบเดียวกันมันมีเยอะมากขายแค่ปลาอย่างเดียวมันจะอยู่ไม่ได้สิพอซูวี่ไม่พูดแต่ขอใช้ครัวฝ่าบาทแมวกับเจ้าอ๋องจ้าประมาณว่าออกเงินให้ดีๆล่ะอะไรอย่างเงี้ยกลัวทาสแมวอย่างซูวี่เสียหน้าเจ้าอ๋องเลยบอกว่าท่านติดตามอยู่ข้างกายลูกชายสกุลซูกินดื่มอยู่ข้างกายซูวี่ท่านให้ข้าได้กำไรหน่อยเถอะสายกินน่ะตระกูลแมวพวกเนี้ยฝ่าบาทเลยด่าว่าคือพวกเราพ่อแม่เดียวกันแต่น้องชายมันไม่ได้ความที่จริงเขาก็จะลงทุนให้แหละแต่อยากจะกินฝีมือเขาอะไรแบบเนี้ยในนิยายคือบรรยายฉากทำอาหารแล้วมีความหิวมากเลยค่ะแบบบรรยายกินแล้วยังมีกลิ่นออกมาด้วยประมาณนั้นน่ะซูอี้พูดนะว่าจะขยายสาขาจะทำยังไงจะออกแบบยังไงวางแผนพร้อมเตรียมเรียบร้อยแล้วเจ้าอ๋องก็รับปากนะว่าจะเป็นนายทุนให้นายทุนอะไรเนี่ยอยากจะกินปลาฟรีผลประโยชน์คือเจ้าอ๋องเจ็ดสิบซูอี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเจ้าอ๋องรับตั้งแต่ซื้อร้านตกแต่งร้านจะหาคนวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยวันคัดเลือกใหญ่ใกล้มาถึงแล้วนะคะสำหรับคัสนมอะวังอีเหนียงเมียน้อยของลุงใหญ่ก็มาค่ะนางชอบจิกกัดซูวี่กับน้องแม่แต่เจ้าซื่อแม่ของซูวี่ไม่ได้โง่บอกลูกสาวว่ากำไรพี่ใหญ่กับแม่ซื้อให้เป็นการบอกใบ้ว่าต่อไปพวกเจ้าจะมาไถเงินฝันไปเลยพอพวกเราแยกบ้านไปแล้วเราจะเป็น ตายร้ายดียังไงก็ไปขอผัวเจ้าสิคือผัวโง่ไงยกร้านให้เจ้าซื่อแล้วส่วนตัวเองก็กอดบรรดาศักดิ์โง่ๆเน่าๆต่อไปแล้วมีเงินใช้ไหมไม่มีค่ะมียศไม่มีเงินจะเอาไปทำไมคือมาขอแต่เงินเขาเอาไปตัดชุดให้ลูกสาวเข้าวังไปคัดเลือกบอกแล้วว่าป้าควรไปขอผัวไงคะแม่ก็เตรียมการเตรียมพร้อมไล่นางเมียน้อยลูกลุงใหญ่ไปแล้วบอกว่าให้เอาวันเวลาตกฟากของซูอี้ไปเข้าวังและนางรู้ว่าลุงใหญ่จะขัดขวางซูอี้นางไม่ยอมให้ตานี่สมใจหรอกซูอี้นั่งบ่นนะว่าถ้าเป็นสนมชายก็ปล่อยกลับบ้านถ้าฮองเต้ตายแต่งงานใหม่ได้เลยได้ยศถาบรรดาศักดิ์รับราชการได้แต่เป็นฮองเฮาไม่ได้กลับบ้านซูอี้เลยว่าแล้วถ้าทุกคนเป็นสนมกันหมดแล้วใครเป็นทหารเล่าฝ่าบาทได้แต่ว่ามีเจ้าทาสโง่สนมชายไม่ได้เป็นกันง่ายๆหรอกนะแต่ถ้าเป็นทาสโง่ฝ่าบาทแมวจองตัวไว้ละจ้า แต่บ้านสกุลซูคือสำหรับซูวี่มีเงินเพิ่มนะแต่ไม่จ้างสาวใช้เพิ่มบ้านลุงใหญ่ต้องเลิกจ้างสาวใช้แถมยังขายเมียบ่าวของลุงใหญ่ด้วย ผัวเมียก็เลยได้ยุมหัวกันนัดบอกแล้วว่าลุงใหญ่โง่บัดซบเอาเมียน้อยประดับบารมีแต่ไม่มีปัญญาหาเงินนะแกเห็นซูวี่เดินมาก็พยายามพูดให้ซูวี่ไม่ไปคัดตัวแต่ฝ่าบาทแมวต้องนอนกับซูวี่ทุกวันเช้าๆก็ต้องไปว่าราชการงานก็เหนื่อยต้องต้องมานั่งเฝ้าซูวี่อีกฝ่าบาทจองตัวมาตั้งแต่แรกเลยแต่ฝ่าบาทจิกหัวใช้ทาสเก่งมาก พอฝ่าบาทแมวไปตรวจดูแล้วไม่เห็นรายชื่อซูวี่ในการคัดเลือกสนมฝ่าบาทแมวก็เหวี่ยงเลยค่ะไม่เอาไปเอามาใหม่ส่วนน้องชายก็รู้ทันทีว่าฝ่าบาทรอรายชื่อซูวี่ฝ่าบาทแมวไม่รอค่ะส่งคนไปประกาศราชโองการต่อหน้าลุงใหญ่เลยว่าให้ซูอิงกับซูวี่เข้าร่วมการคัดเลือกตาลุงเนี่ยขวางยังไงก็ขวางไม่ทันแหละ อีตาซูหมิงญาติผู้พี่ลูกลุงใหญ่นะคะมีนิสัยเสียจะเอาตาข่ายมาจับฝ่าบาทแมวแต่ซูวี่ก็ไปคัดตัวนะแล้วฝ่าบาทแมวก็มาหาซูวี่กันน้อยกันตลอดเลยอยากให้แมวอยู่กับซูวี่อีตาฝ่าบาทแมวยังว่าอยากเป็นคนของเจิ้นมันไม่ง่ายต้องอาศัยความสามารถเจิ้นไม่มีทางเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนหรอกฝ่าบาทก็พูดอย่างนี้ตลอดแหละแต่ว่าฝ่าบาทแมวก็รอแต่ซูวี่รอรายชื่อเขามาคัดตัวไม่ใช่หรอดีบแต่ปากละฝ่าบาทแถวที่อยู่ฝ่าบาทจัดให้อยู่เนี่ยมันคฤหาสน์หลังเล็กๆเลยนะคะไหนว่าไม่สนใจความสัมพันธ์ส่วนตัวไงขนาดแค่มาแบบมาคัดตัวที่อยู่ยังอลังการขนาดเนี้ยตอนคัดสนมเขาคัดจากความสามารถซูอี้เลือกแล่อาหารนะคะเลือกแล่ปลาทำอาหารค่ะ แล้วกงกงก็เลยอุ้มฝ่าบาทมาแล้วบอกว่าถ้าแมวเดินไปหาใครคนนั้นได้ตำแหน่งซูอี้ก็กลัวว่าจะได้ตำแหน่งก็เลยพยายามไล่ฝ่าบาทแมวปกติแล้วซูอี้เห็นฝ่าบาทแมวก็จะมาอุ้มใช่ไหมจะกอดตอนนี้ก็กลัวจะได้รับตำแหน่งสนมก็เลยรีบไล่แมวแต่อีนางซูอิงนะคะลูกลุงใหญ่อะนางมาคัดตัวด้วยนะแต่เท่านั้นก็พยายามขัดขวางแม่ซูอี้ไปคัดตัวแต่ช่วยไม่ได้ฝ่าบาทจัดการเองเรียบร้อยไม่คัดไม่ได้แล้วค่ะนางซูอิงนางมากับเพื่อนแล้วนางก็แซวว่านั่นญาติเจ้านี่นางก็จิกกัดว่าซูวี่เป็นแค่ลูกเมียน้อยแต่หล่อนลืมเหรอคะว่าวันนี้เสื้อผ้าที่หล่อนสวมมามันเงินของซูวี่หาเงินไม่ถนัดถนัดเกาะคนอื่นเก่ง นอกจากซูวี่จะเป็นเมียฝ่าบาทและยังทำธุรกิจร้านอาหารด้วยค่ะคนถือหุ้นคือน้องชายฝ่าบาทที่จริงคือน้องชายฝ่าบาทอะหุ่นเชิดเมียช่วยเมียไงกลัวตัวเองเสียหน้าก็เลยเอาน้องชายตัวเองไปเป็นหุ่นเชิดแล้วเจ้าของหุ้นเจ้าของทุนจริงๆคือฝ่าบาทไม่พอนะประทานตำหนักให้สุวีได้ตำหนักที่ใกล้ที่สุดของฝ่าบาทด้วยส่วนสนมคนอื่นได้แต่งตั้งตอนแรกไม่มีใครได้เป็นเฟยนะคะโดยเฉพาะคนไม่มีญาติหนุนหลังแบบนี้ไม่พอนี่ได้ขึ้นไปเสียนเฟยเลยค่ะสำหรับสุวีตำหนักนี่อลังการเหมือนอยู่ในวังขนาดย่อมๆเลยก็คือดูก็รู้ว่าโปรดซูวี่ขนาดไหนโปรดทาสฝ่าบาทอะตอนแรกก็ปรนนิบัติฝ่าบาทนอนอาบน้ำนะคะบอกให้เขาอุ้มกลับด้วยสงสัยลืมตัวว่าตัวเองไม่ได้เป็นอยู่ในร่างแมวโดนอุ้มแล้วยังรังเกียจเขาว่าเจ้าตัวเปียก เจ้าไปเช็ดขนเจ้าให้แห้งก่อนไป ตอนนี้ฝ่าบาทลืมเลยค่ะว่าตัวเองก็ไม่มีขนนะ เออจะไปเช็ดขนที่ไหน แต่ฝ่าบาทเขาก็น้อยเก่งนะ เช่น นอนกอดเขาเหมือนตอนที่ตัวเองเป็นทาสแมวแล้วก็นอนซุก คือฝ่าบาทมีสนมที่ถูกยัดเยียดเข้ามา คือสกุลลู่อะค่ะ ก็รอดูเลยค่ะว่าฝ่าบาทจะเชือดนางยังไง แถมไม่เคยอ่าพอนะคะ ก็ยังไปเล่นเออกลกับ แล้วยังไม่เคยพลิกป้ายสนมนะ ไม่เคยไปนอนกับสนมคนไหนนี่นะคืนแรกที่ฝ่าบาทนอนนอนกับซูวี่แล้วไม่ยอมให้ซูวี่หลับก่อนนะ เอาแต่ใจเหมือนแมวเลยค่ะ ก็ฝ่าบาทเป็นแมวนี่ กงกงตื่นมาแล้วบอกว่าฝ่าบาทออกไปว่าราชการแล้วเหลือแต่แมวฝ่าบาทคือปกติแล้วอ่ะฝ่าบาทจะมีห้องเครื่องทำกับข้าวให้กินกินจนเบื่อคิดดู จนซูวี่บอกว่าถ้าเจ้าไม่กินเดี๋ยวข้าจะทำกับข้าวให้กินเองเนี่ยส่วนในท้องพระโรงขุนนางพากันด่าว่าพระสนมชายที่ฝ่าบาทโปรดปรานมาก ไม่ออกว่าราชการมัวแต่นอนกกเนี่ยมันสนมปีศาจนี่เอง ตื่นเช้ามานางลู่กุ้ยเฟยนางอยากหาเรื่องซูวี่นะคะ ธรรมดาในวังบ้างมากก็จะไปแย่งชิงความโปรดปรานหรือสุมหัวรังแกนินทาชาวบ้าน เหมือนนางลู่กุ้ยเฟยนี่แหละมาเป็นกุ้ยเฟยได้เพราะเป็นญาติไทเฮาพ่อเป็นอัครมหาเสนาบดี แต่สุดท้ายสองพ่อลูกก็โดนฝ่าบาทเชือดอยู่ดี ไทเฮาจึงเป็นญาติกัน แต่ว่าไทเฮาก็ไม่ได้เข้าข้างนะคะ อืม ไทเฮาดีนะคะ เรื่องนี้นางลู่เนี่ยนางก็ให้ขันทีมาบอกว่าให้ซูวี่ไปพบกุ้ยเฟย นี่แกบ้าไหมจะให้สนมชายไปพบตัวเอง คือตัวเองก็ไม่ใช่ฮองเฮาแต่นิยายเรื่องนี้มัน feel good นะ นิยายเรื่องนี้นะคะ ตัวร้ายไม่พกสมองไม่พากันพกอะไรทั้งนั้นเลย สนมพวกนั้นก็เลยบอกว่าซูวี่ไม่รู้จักตัวอักษรก็เลยจะแกล้งเขา ถ้าเป็นซูวี่คนเก่าอาจจะใช่ค่ะ แต่ซูวี่ทะลุมิติเข้ามาอ่านออกเขียนได้ ส่วนฝ่าบาทเนี่ยชอบมากอาหารที่ซูวี่ทำคือให้เมียทำกับข้าวทุกวันสงสารแต่วังกงกงนะคะ ที่ต้องเร่งให้ไปว่าราชการทันฝ่าบาทเลยบอกว่าจะมาเร่งทำไมข้าอยากจะไปกินข้าวขอไปกินข้าวที่ตำหนักซูวี่ก่อนกงกงก็เลยพูดในใจว่าถ้าอยากจะกินข้าวก็ไปว่าราชการแล้วตื่นให้มันทันสิทีนี้ซูวี่ปฏิเสธไปงานเลี้ยงดอกไม้คราวก่อนคราวนี้ไม่ได้ก็เลยไปเริ่มไปเริ่มมานะคะก็เลยแซวว่า เออขายปลาต้องเดินเร็วสิทำไมเดินช้าอย่างนี้ซูวี่เอาฝ่าบาทแมวมาด้วยฝ่าบาทแมวจามค่ะจนต้องเอาน้ำชามาลูบจมูกแล้วสนมพวกนี้ทาแป้งหนาเตอะจนฝ่าบาทแมวว่านี่สนมพวกนี้จะลอบปลงพระชนเจินหรือไงขนาดฝ่าบาทยังไม่ชอบฝ่าบาทชอบหน้าสดใช่ไหมคะนั่นแหละฝ่าบาทมานอนด้วยที่คืนคืนสองก็มาค่ะ request ซูวี่ด้วยนะว่าอยากจะกินอาหารประเภทไหนแน่แต่งเมียคนเดียวได้ทั้งเมียได้ทั้งพ่อครัวเลยกลางคืนนะคะ ซูวี่นอนไม่รู้ตัวฝ่าบาทแอบจูบเขาด้วยจ้าแล้วไม่โคมอีกด้วยนะอันนี้เรียกว่าแมวขโมยไหมคะฝ่าบาทแล้วนางลูกกุ้ยเฟยไม่พอใจว่าฝ่าบาทไปนอนค้างกับซูวี่ทุกคืนก็เลยไปฟ้องไทเฮาว่าฝ่าบาทไปหาซูวี่นางก็เลยไปจัดการเอาป้ายตัวเองใส่ในถาดหลายๆใบ เผื่อว่าให้ฝ่าบาทพลิกไปแล้วจะได้เจอนางไง ถามว่าฝ่าบาทพลิกชื่อนางไหม ไม่ค่ะ ก็ยังไปหาซูวี่อยู่ดี เป็นสนมฝ่าบาทแมวเนี่ย ทั้งแห้งทั้งเหี่ยวเลย สนมคนไหนก็ไม่สามารถเข้าหาราชครูได้ เพราะทุกคนล้วนอยากสนิทสนมกับราชครู สนิทกับราชครูได้ก็เท่ากับว่าเข้าหาฝ่าบาทได้ง่าย มีเพียงแค่ซูวี่นั่นแหละที่เอาปลาไปล่อลาดท่านราชครู ก็มีแต่ซูวี่ที่เป็นสนมแล้วเข้าหาราชครูได้ ราชครูก็เป็นแมว แมวล้วนชอบกินปลา โดยเฉพาะปลาที่ซูวี่ทำกับข้าวให้กิน ฝ่าบาทก็เหมือนกันนั่นแหละ ห้องเครื่องจะทำปูให้กิน ไม่กินจ้า จะรอซูวี่ทำปูให้กิน แต่ปูอ่ะ ใครก็ทำเหมือนกันแหละ แต่นี่เลือกกินแต่ให้ซูวี่ทำอ่ะ ตอนแรกนะ ไปขอฝ่าบาท ขออย่าออกไปข้างนอก ฝ่าบาทก็ไม่ตกลง ซูวี่หมาหงอยไปเลย แต่พอวันถัดมาฝ่าบาทมาค่ะ ฝ่าบาทแมวใส่ชุดออกนอกวัง ใส่ชุดไหนก็หล่อ ก็เพื่อที่จะพาทาส ไปอยู่ข้างนอก เออ เจอทาสชมเข้าไปหน่อยไปไม่เป็นเลย เออ ปากบอกไม่ชอบเขาก็พาเขาไปแต่เช้าเลยเนาะ ถ้าไม่โปรดซูวี่ตอนนี้แล้วจะไปโปรดตอนไหน ซูวี่นี่สมกับเป็นสนมปีศาจเหมือนที่คุณนางลาเลย ตอนกลางคืนฝ่าบาทก็มานอนด้วย จนไม่ไปนอนสบกับสนมคนใดนี่แหละค่ะ ซูวี่ก็เลยเป็นสนมปีศาจในสายตาขุนนาง นั่นแหละ ซูวี่จะขยายสาขาค่ะ ก็คือที่เขาจะออกไปดูของข้างนอกอ่ะ เออ พาฝ่าบาทไปเพื่อที่จะไปดูร้านว่าตัวเองจะสามารถขยายสาขาที่ไหนได้บ้าง เป็นเมียก็อนาคตดี กิจการทำเงินก็ไปได้สวย มีผัวฝ่าบาทเป็นแบ็ค เนี่ยเล่มถัดไปนะคะ เออ ก็รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.